สวัสดีครับผมเกตตี้มีโชว์วันนี้จะมารีวิวตลาดนัดวัดเทพลีลานะครับ หรือตลาดนัดเทพลีลานะครับ
มีวัดด้วยไหมครับ หรือว่าเป็นโรงเรียนครับ
ไม่ครับ พูดผิดครับ
อ๋อพูดผิดครับจริงๆเป็นโรงเรียนนะครับ วันนี้จะมาดูเรื่องอะไรครับ
จะมาดูว่าเรื่องพ่อค้าแม่ค้าตอนขายตลาดนัด รถที่เข้ามาจะเข้ามาตรงฝั่งนี้แล้วเรา
ตรงปากซอย 39 นี้นะครับ
จะตามไปดูว่าเขาจะไปไหนกัน
เวลาขนของลงเสร็จจะเอาไปจอดรถที่ไหนนะครับ ส่วนใหญ่รถก็จะเข้าทางซอยนี้นะครับ ซอยรามคำแหง 39 นะครับ แล้วก็จะมาทางนี้นะครับนะเห็นไหมรถพ่อค้าแม่ค้ามาแล้วนะครับ
รถก็แน่นหนา
อ๋อแสดงว่ารถจอดข้างในไม่ได้นะครับ ต้องไปจอดที่ไหนสักที่แหละครับ
ตามไปครับ
ดูนะครับว่ารถจะไปจอดที่ไหนนะครับ เก็ตมานี่ครับมันเก็ตครับ ดูว่าพี่เขาจะไปไหนนะไปจอดที่ไหนดูนะเราตามไปเลยนะครับ รถคันนี้ขนของลงแล้วนะครับ ตามไปนะครับว่ารถจะไปจอดที่ไหนนะครับ
ออกนอกตลาดเลยนะครับ
รถพ่อค้าแม่ค้านะครับ ดูว่าจะไปจอดที่ไหนนะครับ
ออกรถติดครับ เอาครับไปกันเลย
โอ้สะดวกสบายมากเลยครับ
ออกนอกตลาด
ตลาดนัดเทพลีลามีที่จอดให้ด้วยนะครับ เราจะตามรถกระบะไปนะครับ รถกระบะมาสด้านะครับ อ๋อแสดงว่าตรงนั้นที่ว่า พนักงานสองคนนั่นคือ น่าจะเก็บค่าจอดนะครับ แสดงว่ามีที่จอดด้วยนะครับ เก็บค่าบริการด้วยนะครับ
จอดตรงนี้นะครับแต่รถขึ้นรถไปนู่นนะครับไม่สำเร็จครับ
อ๋อ รถจอดตรงนี้ใช่ไหมครับ
เต็มแล้วครับ
ทำไมรถเลยไปครับ
น่าจะเต็มแล้วนะครับ
โทษนะครับทำไมรถเลยไปครับ มันเต็มใช่ไหม ค่าจอดเท่าไหร่ครับ
ค่าจอดรถตลาด40 บาทค่ะ
40 บาทตลอด เวลาใช่ไหมครับ
อ๋อจะไปจอดตรงวัดนะครับ
ครับ แต่ถ้าเต็มแล้วไปจอดในวัดต่อใช่ไหมครับ อ๋อนี่นะครับที่จอดรถนะครับ
จะเต็มแล้วนะครับ แน่นหนามาก มันอู่เก็บรถ ร้านยี่ห้อเลย
อ๋อที่จอดรถที่วัดทำใหม่นะครับ
นี่ครับ
อ๋อพอดีเข้าไม่ได้เต็มนะครับ อ๋อแสดงว่าพ่อค้าแม่ค้าต้องรีบมานะครับ
มาชื่อว่าอานุ่มนะครับ
ตามไปดูว่าเขาจอดที่ไหนครับถ้ามันเต็มแล้วจอดที่ไหนครับ
ไปกันเลย
เร่งความเร็วหน่อยครับ อ๋อที่บริเวณนี้ก็เป็นที่ของโรงเรียน ที่ของวัดเทพลีลานะครับ โรงเรียนมัธยมก็ใช่ โรงเรียนประถมนี้ก็ใช่นะครับโรงเรียนประถมครับ ในโรงเรียนประถมนะครับ
โอ้มามานี่ล่ะ
อนุบาลถึง
มามานี่ล่ะ
ป .6 เขาล็อกไว้นะครับมาทางนี้ครับ อ๋อนี่นะครับมาจอดที่นะครับ
นี่
นี่ อ๋อมาจอดที่นี่ก็ได้นะครับ
โอ
ถึงแล้วนะครับเกตตี้บอกลาผู้ชมตรงนี้นะครับ
้ ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ลาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ลาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
บ๊ายบาย